วันนี้เสนอตอนคุณตำรวจจอมฟะฟะขอรับ
อืมหืมหืมตรวจตราความปลอดภัย เอ๊ะหน้าตาแบบนี้คุ้นๆนะเนี่ย ใครกันล่ะเนี่ยอ๋อ โอ้โห เป๊ะเลยไอ้นี่มันคนร้ายที่ถูกออกหมายจับนี่หยุดนะมาหยุด ยังบอกให้หยุดไม่หยุดไอ้ โอ้ยเจ็บเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่นี่ฮะคนร้ายหายไปอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยขอโทษหนีไปได้กางเกงหลุดซะอย่างนั้น นี่ เอาเฮ้ย ไปไหนเนี่ย เอ้าเฮ้ยหายไปทางไหนแล้ว
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบหันไปทางนั้นเลย โอ้
โอ้ย
โอ้ยเจ็บจังเลยทำงี้ได้ไงเนี่ยคุณตำรวจ
เอา ขอโทษนะฉันมันใช้ไม่ได้เป็นตำรวจที่ไม่เอาไหนเลย
โอ้ยดูซึมเศร้าจังเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ฉันปล่อยให้คนร้ายที่มีหมายจับหนีไปได้อะสิ
คนร้ายเหรอ
โอ้ยนี่เป็น